สวัสดีครับ รอบนี้ก็มาถึง ขุนแผนแสนแสบตะกรุดทองแดงนะครับ ตะกรุดทองแดง ตะกรุดทองแดงนี้จะมีด้วยกัน4เนื้อนะครับ มีเนื้อขาวแดงดำแล้วก็เขียวนะครับ ที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างครั้งนี้ก็จะเป็นเนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวเนื้อเดียวนะครับเพราะผมมีแค่เนื้อเดียว นะครับ เนื้อ ตะกรุดทองแดงอ่ะเขาสร้างทั้งหมด 2,339 องค์นะครับ ทั้ง4สีนะครับ 4สีรวมกันแล้ว 2,339 องค์ นะครับ ตามโบชัวที่บอกนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะถึงแล้วผมว่า สร้างแต่ละครั้งนี่มันก็ไม่ถึงแทบทุกครั้งแล้วแทบทุกครั้งแล้ว ไม่ถึงครับประมาณนี้นะครับ 2,339 องค์ครับ ตะกรุดทองแดงสีเนื้อโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เวลาเอาออกจากกล่องมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านหน้าก็จะมีผงตะไบนะครับผงตะไบโรยดกๆแบบนี้เลยครับ โรยเป็นกระจุกแบบนี้ครับเนี่ยครับ บอกแล้วเนื้อขาวมันจะเห็นเด่นชัดนะครับ ผงตะไบเด่นชัดก็เลย ความนิยมก็จะมาตกกับเนื้อขาวครับ นี่ด้านข้างด้านหลังก็จะมีหย่อมหนึ่งนะครับแล้วก็ตะกรุดอันนี้ที่เห็นเป็นกดตายางนะครับอันนี้เป็นกดตายางนะครับตายาง นะครับ เป็นกดตายางเป็นโค้ดตายางครับ มันจะ มีไม่ทุกองค์หรอกครับเพราะว่าเขากดมั่งไม่กดมั่งครับ แต่ว่าเนื้อถ้าเป็นเนื้อดำเนี่ยก็จะมันไม่เห็น เนื้อแล้วก็แบบว่า เนื้อเขียวอะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบลางๆบ้างนะครับเนื้อแดงก็จะเห็นเหมือนกันเนื้อขาวจะชัด เนื้อดำก็แทบจะไม่เห็นเลยครับเพราะตอนหลังก็ไม่ค่อยได้กดกัน ไม่ค่อยได้ ปั๊มมันเท่าไหร่ครับตายาง ครับมีบางองค์ก็ไม่มี ไม่ fix ครับเรื่องนี้เรื่องตายางอันนี้ไม่ fix ครับที่เป็นเนี้ยนะครับ ไม่ fix ครับมีมั่งไม่มีมั่งครับ เป็นเรื่องปกติครับของรุ่นนี้ เดี๋ยวจะมาซูมดูกันนะครับ เนี่ยครับด้านหน้าก็จะ ผงตะไบแบบดกๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เป็นกระจุกเลยนะครับนี่ด้านหลังเป็นตะกรุดทองแดงเนี่ย เดี๋ยวดูอีกองค์ครับ เนี่ยพอดูผงตะไบที่โรยครับเนี่ยลักษณะแบบเนี้ย ดูคือดูรู้เลยว่าจะเป็นตะกรุดทองแดง เนี่ยถ้าผงตะไบแบบทรงแบบเนี้ย จะรู้เลย ว่าข้างหลังต้องเป็นตะกรุดทองแดงแน่ๆอย่างเงี้ย สวยนะครับองค์นี้องค์ที่เลี่ยมนี้ เดี๋ยวว่าจะแกะออกมาเหมือนกัน เดี๋ยวมาซูมดูกันนะครับ ครับนี่พอซูมมาแล้วครับว่า ซูมหน้าคนเลย นี่ครับ ผงตะไบก็จะฝังอยู่ทั่ว ทั่วครับด้านหน้านี่ครับ หน้าอกเนี้ย เนี่ยแล้วข้างๆก็จะกลายเป็นสีออกเขียวๆ เขียวๆเหมือนรองพิมพ์ครับ เนี่ยครับ เพราะว่ามันเป็นคราบออกไซด์ของเนี่ยครับของผงตะไบครับ คราบสนิมครับ เนื้อหามวลสารก็จะเห็น บน เนี่ย บนผิวพระอยู่ทั่วไปครับ เนื้อขาวก็สวยเนื้อดำก็สวย เนื้อเขียวก็สวย แดงก็สวยเหมือนกันครับ รุ่นนี้ แต่เนื้อขาวว่ามันจะเห็นอะไรชัดๆกว่าครับ มันจะโดดเด่นกว่า เนื้ออื่นนะมันมวลสารก็อาจจะจมนะครับมันไม่แยกสีไม่เด่นออกมา อันนี้เราซูมให้ดูกัน ชัดเลยครับ องค์นี้รุ่นนี้ก็แทบจะเอาผงตะไบมาเป็นพวก บอลฝุ่นคล้ายๆจะเป็นบอลฝุ่นนะครับแต่อันนี้เป็นผงตะไบ ผงตะไบพระกิ่ง ผมว่าจะ ทั้งสวยด้วยทั้งมีคุณค่าด้วยนะฮะ สวยครับรุ่นนี้ ดูด้านหลัง เนื้อเป็นจ้ำๆเลยครับ มวลสารเป็นจ้ำๆเลย นะ เป็นตะกรุดทองแดงครับ นี่เป็นไง ผมจะมีให้ดูแค่เนื้อขาวเนื้อเดียวนะครับเนื้อสีอื่นผมยังไม่มีที่ร้านยังไม่มีครับ เฉพาะไอ้ตะกรุดทองแดงครับ ตะกรุดทองแดงก็เริ่มจะมีหลายสีครับ แต่ถ้าเป็นพวกตะกรุดก่อนหน้านี้ตะกรุดทองคำตะกรุดเงินก็จะมีแค่สีดำ สีเดียวแล้วก็ตะกรุดพระราชิกก็จะมีขาวดำเงี้ย ที่ครบทุกสีจะมีตะกรุดทองแดงแล้วก็ไม่ฝังตะกรุด เดี๋ยวดูอีกองค์ครับ องค์นี้เจ้าของได้ไปก็คงเลี่ยมเลยครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับ องค์นั้นองค์ก่อนหน้านี้องค์แรกที่ให้ดูก็เป็นนอนกล่องครับมีกล่องมาด้วย นอนกล่องกิบๆเลยครับ สภาพกิบเลย นี่อยู่ในเลี่ยมไม่มีกล่อง ก็สวยไปอีกแบบครับ แบบนี้ครับ มันไอ้พลาสติกมันมัวๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะออกเนื้อจะเหมือนลองพิมพ์เลยดู ลองพิมพ์หมายถึงลองพิมพ์ปี17นะครับจะออกเขียวๆขาวๆเขียวๆอย่างเงี้ย เห็นไหมช่วงที่มีผงตะไบนะครับ เนี่ยครับแบบนี้แพงครับ แบบนี้แพง นิยมครับมันจะมีความแบบว่า ดูเข้มขลังดูสวยกว่าครับ ซึ่งพุทธคุณก็มีเหมือนกันอยู่แล้วทุกองค์นี่ครับแล้วก็เขาก็จะมาไอ้นี่ละมาเทียบเรื่องความสวยละ เรื่องความสวยงามละใช่ไหม สมบูรณ์ไหมบินไหมอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นค่านิยมที่คนเขาก็ให้กันอย่างเงี้ยครับ นี่ ดูด้านหลัง อันนี้ถือว่าสภาพสวยนะองค์เนี้ย กิฟเลย มันไอ้นี่ เลี่ยมมันเลี่ยมเก่าแล้วไงอันนี้ ดูคร่าวๆแล้วครับ ก็จบไปนะครับกับ ตะกรุดทองแดงนะครับขุนแผนแสนแสบตะกรุดทองแดงครับ มีแต่เนื้อขาวครับก็เลยคลิปนี้ก็เลยไวหน่อย ครับจะมีกล่องแบบนี้นะครับรุ่นนี้ มันจะมีกล่อง แต่ถ้าเป็นแบบธรรมดานี่จะไม่มีกล่องนะครับแบบไม่ฝังตะกรุดจะไม่มีกล่องเขาจะมีเป็นใบคาถาให้เดี๋ยวรอบหน้าดูกันครับว่า แบบธรรมดาเป็นยังไง มีกี่สีอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีใบคาถาเป็นยังไงครับครับโอเคครับสวัสดีครับ